สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการเกมเศรษฐีและนี่คือเกมเศรษฐี เดอะ แชมเปี้ยน นะครับ เมื่อวานนี้แชมป์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นแชมป์ไปแล้ว สาม สมัยนะครับ แล้วก็โค่นแชมป์เดิมมาได้นะครับ สี่ สมัยมาแล้วตัวเองมาเป็นแชมป์นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมแชมป์ของเรานะมีคะแนนนำอยู่ถึง สี่ต่อสอง และคำถามข้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่ถามแชมป์ด้วย ถ้าเกิดแชมป์ตอบได้ก็จะกลายเป็น ห้าต่อสอง แล้วเธอก็จะมีโอกาสมากเลยทีเดียวนะครับ ที่จะกลายเป็นแชมป์สมัยที่สี่ ในระหว่าง สองสาม ตอนที่ผ่านมานะก็จะมีผู้แข่งผู้เข้าแข่งขันหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ที่จะที่กลายเป็นแชมป์สมัยที่สี่ พอเวลามาถึงแชมป์สมัยที่สี่ ก็ในที่สุดก็ พ่ายแพ้ไปพ่ายแพ้ไปนะครับ นะฮะแล้วก็ขึ้นแชมป์สมัยใหม่อีกที เธอคือความหวังของเราที่จะกลายเป็นแชมป์ ห้าสมัยได้นะครับ เธอคือความหวังของรายการได้หรือไม่เราจะไปดูกันจากวันนี้
เสนอโดย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าโอเค รสพะแนงเนื้อแบบแห้ง เปลี่ยนเวลาให้เป็นมื้ออร่อยเป๊ปซี่ มื้อไหนก็อร่อย ถ้ามีเป๊ปซี่ ชุด double bucket เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ เค เอฟ ซี เครื่องดื่มวุ้นพร้อมดื่มปีโป้ ปีโป้ อร่อยหลากอารมณ์ ระบบคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนจากซัมซุง
พบกับแชมป์สามสมัยของเราครับ คือคุณเจนครับ สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วนะครับ ได้คุยกันไปในเรื่องของเครื่องหมาย อาร์ เอ็กซ์ นะครับพอเวลาเฉลยเสร็จแล้วก็กดกันใหญ่เลยนะฮะ เพราะว่ามันอยู่หน้าซองยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เห็นกันใหญ่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามนี้เป็นคำถามของผู้ท้าชิงด้วยนะครับ เธอเองก็ไปสั่งยามา <laughs> แล้วก็เห็นเอ่อเห็นซองยา แล้วก็รู้ด้วยว่าใช่นะครับ เธอนั่งอยู่ที่นี่นะครับ คือคุณมินครับ สวัสดีครับในตอนนี้ได้ใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ แต่เท่ากับว่าทั้งคู่ตอนนี้ใช้ตัวช่วยไปแล้วคนละตัวนะครับคำถามต่อไปนี้จะเป็นคำถามข้อที่สี่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ของคุณมิ้นแต่จะเป็นคำถามของคุณเจนนะครับ คุณพร้อมสลับคำถามยังครับ
พร้อมค่ะ
คุณดูดีๆนะฮะ ตอบถูกคุณเป็นห้านะครับ ตอบผิดจบเกมนะครับ
ค่ะ
คำถามข้อที่สี่คำถามนี้สลับกันนิดเดียวคุณมินน่าจะตอบได้ แต่ถ้าเป็นคุณเจน คุณเจนจบจากชั้นไหนมาครับ
ชั้นมปลายค่ะ
ม.ปลายเหมือนผมเลยนะครับ แต่ถามคุณว่าคอเนียหมายถึงส่วนใดของลูกตา ข้อหนึ่งม่านตา ข้อสองรูม่านตา ข้อสามกระจกตา ข้อสี่จอประสาทตาขอใช้ตัวช่วยค่ะ ขอใช้ตัวช่วยนะครับ อีกครั้งนะฮะที่คุณเจนขอใช้ตัวช่วยนะครับ คุณมินครับ คุณยอมให้เธอใช้ตัวช่วยหรือเปล่า ยอมหรือไม่ยอมครับ
คือหนูว่าน่าจะใช่อะนะคะ
นั่นน่ะสิครับ ยอมหรือไม่ยอมครับ
อืม ขอไม่ยอมแล้วกันค่ะ
ไม่ยอมครับเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะครับ เพราะเธอบอกมันน่าจะใช่แสดงว่าเธอรู้อะไรรู้สักอย่างแหละ คุณเจนจะตอบเองหรือว่าจะให้เธอตอบครับ
ให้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 เขาตอบค่ะ
ให้เขาตอบนะครับ ผมบอกคุณมิ้นก่อน ถ้าเกิดคุณมิ้นตอบถูก คุณจะชิงคะแนนคืนมาได้ ถ้ากลายเป็นสี่ต่อสาม และคำถามข้อต่อไปก็จะเป็นข้อที่สี่ที่ผมจะต้องถามคุณ ถ้าถ้าตอบถูกก็จะกลายเป็นสี่เท่า คุณจะไม่เสียเปรียบอีกต่อไป แต่คุณต้องตอบถูกก่อน คุณดูดีๆครับ คอเนียหมายถึงส่วนใดของลูกตา แน่ใจยังครับ
ค่ะ
ตอบว่า
ข้อสี่จอประสาทตาเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
จอประสาทตาเป็นคำตอบที่ ผิดครับ เพราะว่าจอประสาทตาคือเรตินาคำตอบ ที่ถูกต้องของคอเนียคือ
รูม่านตา
กระจกตานะครับ คอเนียคือกระจกตานะฮะม่านตานี่หลายๆคนคงทราบนะฮะโดยเฉพาะคนที่เล่นกล้องนะฮะที่บอกเปิดไอริสหน่อยเปิดไอริสนอกกล้องหน่อยเนี่ยม่านตาเขาเรียกไอริสนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนข้อสองครับผมรูม่านตา นะครับรูพิว คุณตอบผิดครับเพราะฉะนั้นคุณเจนกลายเป็นแชมป์สมัยที่สี่ครับยินดีด้วยครับคุณเจนครับ ได้ไปแล้ว สี่หมื่น นะครับคุณเจนครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทวนกติกากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละฝ่ายจะมีการโคโลคำถามสามตัวช่วยหากฝ่ายใดจะใช้จะใช้ตัวช่วยอีกฝ่ายหนึ่งจะมีสิทธิ์ตอบคำถามนั้นโดยไม่ใช้ตัวช่วยแล้วถ้าตอบถูก จะได้คะแนนไปใครได้หกคะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะถ้าคะแนนเสมอกันห้าต่อห้า ทั้งสองฝ่ายจะต้องตอบคำถามข้อสุดท้ายใครมีคะแนนคะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะอย่างไรก็ดีครับอย่าตอบผิดเกมจะจบลงทันทีและอีกฝ่ายจะกลายเป็นแชมเปี้ยน ถ้าเสมอกันหกต่อหกจะมีคำถามพิเศษตัดสิน นี่คือกติกาของเรานะครับ ขอให้โชคดีนะครับคุณเจนครับต้องบอกคุณก่อนนะครับว่าตอนนี้คุณคุณเป็นแชมป์มาแล้วสี่สมัย คุณจะเข้าสู่แชมป์สมัยที่ห้าได้หรือเปล่า คุณเลือกชุด ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งเหมือนเคยชุดที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ถามว่า นักร้องคู่ใด เป็นพี่น้องกัน ข้อหนึ่งโฟมดข้อสอง แดนบีมข้อสามก๊อฟไมค์ข้อสี่เบลวาว่า ขอตอบค่ะครับ ข้อสามก๊อฟไมค์เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ก๊อฟไมค์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ก๊อฟไมค์ครับผมนักร้องคู่หูดูโอนะครับก็คือ ก๊อฟพิชยะกับไมค์พิรัตน์ครับผมสองคนนี้ครับเป็นพี่น้องกันนะครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็เป็น เอ่อนักร้องคู่หูดูโอกันมาตั้งแต่ยุคนู้นเลยนะครับยุคแรกๆเลยนะครับ ยุควัยสมัยวัยรุ่นอย่างเราๆได้เลยนะครับ ที่ที่ฮิตไม่ใช่ที่ยุคนั้นฮิตมากนะครับฮิตฮิตนะฮิตมากแบบฮิตมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะทรงผม ทรงผมขาวทรงทรงผมของทั้งสองคนนี้ถือว่าเท่มากๆฮิตมากในช่วงนั้นนะครับ เอาละครับหนึ่งคะแนนไปแล้ว ของคุณมิ้นจะเป็นคำถามชุดที่สองข้อที่หนึ่ง ถามว่า ไฟจราจรสีใดหมายถึงรถหยุดหรือรถติดการเคลื่อนตัวในทางแยกข้อหนึ่ง สีเขียว ข้อสอง สีแดง ข้อสาม สีเหลือง ข้อสี่ สีส้ม เอ่อขอตอบค่ะครับ ข้อสองสีแดงเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ คุณมิ้นดูท่าทางตื่นเต้นมากนะครับเสียงคุณสั่น เลยทีเดียวนะครับ คุณต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ แต่ตอบว่าสีแดงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ หนึ่งคะแนนแล้วนะครับ หนึ่งคะแนนแล้วนะครับถูกต้องนะเอ๊ะคุณคุณคุณมิ้นทำหน้างงๆมองผมทำไมครับคุณมิ้น <laughs> ตื่นเต้นนะคะคือหนูตื่นเต้นไม่ใช่พอผมพอผมบอกว่าถูกต้องคนคนอื่นก็จะยิ้มกันแต่คุณบอกว่าถูกต้องคุณคุณแต่ผมบอกถูกต้องว่าคุณมองทำหน้างงๆแบบฮะ
ไม่ใช่
<laughs> เอ๊ะคุณดูเหมือนมองว่าดูว่ามันผิด ถูกต้องนะครับ อ่ะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งแล้วคำถามต่อไปของคุณเจนบ้างครับคำถามข้อที่สอง ถามว่า เพลงใดเป็นผลงานของวง aespa ข้อหนึ่ง Tomboy ข้อสอง Bad Boy ข้อสาม Savage ข้อสี่ Psycho หนูชอบมากเลยค่ะวงนี้เลยครับ ขอตอบค่ะ ขอตอบข้อสาม Savage เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ Savage เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ คะแนนตอนนี้สองต่อหนึ่งแล้วนะครับ คำถามต่อไปเป็นของคุณ มินบ้างนะครับคำถามข้อที่สอง ถามว่า เสือร้องไห้เป็นคำเรียกเนื้อส่วนใดของวัว นะครับทานกันทุกคน นะคุณมิ้นเป็นคน อีสานใช่ค่ะทานเสือร้องไห้ไหมทานบอ
อืม อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ
อ๋อไม่แน่ใจนะครับคุณคุณอยู่คุณอยู่จังหวัดหนูนครราชสีมาค่ะ อยู่อำเภออะไรหนูอยู่อำเภอเมืองครับไม่ไม่เคยทานเสือร้องไห้จริงเหรอทานนะเสือร้องไห้อะ
คือคือหนูเป็นคนเกิดปีวัวนะฮะหนูหนูก็เลยไม่ชอบทาน เนื้อสัตว์สักเท่าไหร่
โอ้งั้นเสือเจอคุณยิ้มเลย <laughs> แต่ถามว่าเสือร้องไห้เป็นคำเรียกเนื้อส่วนใดของวัวข้อหนึ่ง คอ ข้อสองสะโพกข้อสาม ต้นขาหน้าข้อสี่ต้นขาหลัง ขอใช้ตัวช่วยค่ะ ขอใช้ตัวช่วย คุณเจนครับ คุณเจน ยอมหรือไม่ยอม
คือหนูไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนไหนนะฮะแต่ข้อนี้ยอมค่ะ
ยอมนะครับ เอาละครับ คุณมิ้นครับ คุณมีสิทธิ์ได้ใช้ตัวช่วยแล้ว ใช้ตัวไหน
ขอถามคุณเงินค่ะ
คุณแน่ใจนะครับ ว่าคุณจะใช้ตัวช่วยตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผมเอามือลงคุณหมดสิทธิ์เลยนะครับ
ค่ะ
ยืนยันนะครับ
ค่ะ
คุณได้สิทธิ์นั้น เดี๋ยวนี้ ที่ผมถามคุณไม่ใช่อะไรหรอก ที่ผมอยากจะถามคุณ ผมอยากจะบอกคุณว่าสองข้อไหนถูก คุณเลือกมา
เอ่อ ข้อสองสะโพก
กับ
กับข้อสี่ต้นขาหลังค่ะ
นั่นแหละที่ผมถามคุณ เพราะว่ามันผิดทั้งคู่ครับ คือเวลาจะใช้ตัวช่วยตัวเนี้ย มันต้องมีความรู้สึก มีความคิดหรือว่าไอเดียขึ้นว่าเอ้ยข้อนี้ถูกแง่เลย เพราะฉะนั้นคุณมิ้นยังเหลืออีกสองตัวช่วย หรือว่าจะตอบก็ได้ จะใช้ไหมครับอีกสองตัวช่วย แต่มีอยู่ตัวหนึ่งคือตอบสองครั้ง ถ้าใช้ตัวนั้นถูกทันที
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
ตัว
ตอบสองครั้งค่ะ
คุณได้สิทธินั้น เดี๋ยวนี้ ครั้งที่หนึ่ง
ข้อหนึ่งคอค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ขอบคุณมากครับ <laughs> คุณจะมาเป็นพิธีกรเลยไหมครับ คุณมิ้น คุณกลับว่าเล่นไปก็ไม่รุ่ง คุณจะแยกหน้าที่เลยว่างั้น ตอบใหม่ครับ
ขอตอบข้อหนึ่งค่ะ คอเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ข้อเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เสือร้องไห้เนี่ย มันคล้ายนะ กับคอหมูย่าง เวลาเรากินคอหมูย่าง ก็เพราะว่าเรากินคอหมูย่างนะครับ เสือร้องไห้เป็นเนื้อส่วนคอของวัวหรือควาย มันมีพังผืดมาก เวลาเรากิน เวลาเรากินก็จะรู้สึกว่าแบบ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 ติดมันติดมันติดมันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเหมือนกับคอหมูย่างที่เรากินนะครับ สองต่อสองตัวช่วยหมดไปสองตัวแล้ว พักสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งนึงนะฮะ ตอนนี้ทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันอยู่สองต่อสองนะครับ คุณมินได้เสียตัวช่วยไปแล้วสองตัวนะครับ เอาละครับ คำถามต่อไปของคุณเจนบ้างครับ คำถามข้อที่สาม ถามว่า คมแฝก หมายถึงอาวุธชนิดใด ข้อหนึ่งไม้ ข้อสอง ดาบ ข้อสาม กระบอง ข้อสี่หอกด้ามยาว
ขอตอบค่ะ
ครับ
ข้อหนึ่งไม้เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ไม้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เป็นอาวุธที่ทำจากไม้นะครับ เป็นอาวุธที่ทำจากไม้นะฮะ แล้วก็สามารถใช้กระบวนการท่าไม้ตายต่างๆนะครับ เป็นอาวุธสมัยก่อนที่คนในยุคสมัยก่อนก็ใช้กันนะครับ เป็นกระบวนท่าไม้ตายต่างๆนะว่าเอาเอาไว้ฟาดฟันเพื่อไว้ป้องกันตัวนะครับ อย่างในหนังคมแฝกที่เราดูกันเมื่อช่องเจ็ดนะ อันนี้สุดยอดมากจริงๆนะครับ สุดยอดมากจริงๆสามต่อสองแล้ว คุณวินครับคำถามข้อที่ สาม ถามว่า บรรพชา หมายถึงการอุปสมบทเป็นบุคคลใด ข้อหนึ่ง แม่ชี ข้อสอง พราหมณ์ ข้อสาม พระภิกษุ ข้อสี่ สามเณร
ขอตอบค่ะ
ครับ
ข้อสี่สามเณรเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
สามเณรเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คือการบรรพชานะครับ เป็นการหรือว่าการบวชนะครับ คือจริงๆเราจะต้องคือจริงๆจะต้องมีการบวชตั้งแต่เด็กขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่อายุ แปดปีถึง แปดปีถึง สิบหกปีนะครับ ก็จะสามารถบวชเป็น สามเณรได้นะครับ แล้วก็ไปบวชเป็นพระภิกษุอีกทีหนึ่งในช่วง อายุ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ห้าปีนะครับ ก็จะบวชเป็น เป็นพระภิกษุได้นะครับ คะแนนสามต่อสามแล้วนะครับ คุณเจนครับคำถามต่อไปเป็นของคุณคำถามข้อที่สี่ ถามว่า ละครไทยเรื่องใดได้รับรางวัลนาฏราชครั้งที่สิบหกสาขาละครยอดเยี่ยมแห่งปี ข้อหนึ่งอุ้มรักเกมลวงข้อสองใต้ล่า ข้อสาม สงครามสมรสข้อสี่ปมเสน่หา
คือ คือตอนนั้นผมหนูเคยดูข่าวมาต้องขอตอบแล้วกันนะคะ
ครับ
ขอตอบข้อสามสงครามสมรสเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
สงครามสมรสเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับได้รับรางวัล ละครยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับเข้าชิงห้ารางวัลด้วยกันนะครับในรางวัลนาฏราชนะครับ มีทั้งนะครับละครยอดเยี่ยมนะครับผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับนักแสดงยอดเยี่ยม นะครับรวมทั้งรางวัลอื่นๆอีกสองรางวัลด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นละครที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ โดยมีคุณผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณสันศรีแก้วหล่อขึ้นไปร่วมมอบ รับรางวัลนะครับนะครับนี่คือเรื่องของสงครามสมรสนะครับ เอาละครับคะแนนสี่ต่อสามแล้ว คำถามข้อต่อไปเป็นของคุณมิ้นบ้างนะครับคำถามข้อที่ สี่ มา สบาย อยู่ที่คุณ คุณคุณมิ้นเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
คือหนูเลี้ยงสุนัขด้วยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เพราะว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับสุนัขถามว่า สุนัขพันธุ์บางแก้วมีถิ่นกำเนิดที่จังหวัดใด ข้อหนึ่ง ตราด ข้อสองจันทบุรีข้อสามพิษณุโลกข้อสี่สุโขทัย
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
ครับ คุณเจนครับคุณยอมไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ
นี่ ที่ไม่ยอมเนี่ยคุณผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่เธอรู้ครับแต่ว่าเธอฟอร์ม ไม่ได้ฟอร์ม ไม่ได้ฟอร์มรู้จริงๆ คุณมิ้นครับคุณต้องตัดสินใจครับว่าคุณจะตอบเองหรือว่าจะให้เขาตอบ แต่ถ้าจะตอบคุณต้องคุณต้องตอบเองเท่านั้นโดยไม่ต้องใช้ตัวช่วย แต่ว่าถ้าเธอถ้าเธออยากจะให้เธอตอบ อยากได้คะแนนก็ได้ไป คุณต้องเลือก
ให้ให้คุณเจนตอบค่ะ
ให้คุณเจนตอบครับคุณเจนครับ คุณฟอร์มนัก คุณโดนแล้วครับ ไม่ได้ฟอร์ม ไม่ได้ฟอร์มรู้จริงๆ คุณตอบว่า
ข้อสามพิษณุโลกเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนรายการอื่นรายการนี้เปลี่ยนไม่ได้นะ รายการนี้คำตอบสุดท้ายก็คำตอบสุดท้ายพิษณุโลกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เก่งนะ คุณเก่ง อยู่ที่ สุนัขพันธุ์นี้มันมันมีถิ่นกำเนิดของมันเลยนะอยู่มันมีถิ่นกำเนิดของมันเลยอยู่มันแบบแบบแบบ original เลย original ของมันนะอยู่ที่ อยู่ที่วัดบางแก้ว อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกครับถูกต้องจริง คะแนนห้าต่อสามแล้ว ห้าต่อสามแต่ว่ายังตอบตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปว่าคุณเจนนะครับจะเป็นแชมป์สมัยต่อไปได้หรือเปล่าเราจะได้ทราบกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ